อา้าโธรถติดยาวเลยบาดเลยพี่นังเลยเนาะอู้อ้าวี่ไปได้อยู่บ่บาดเลยเกิดยังเด้พี<า>่น้องเลยอุบัติเหตุบ่ไปได้อยู่บ,<า>บ่บาดเลยซาโต้ดได้แหงซาบาทนี่พี่น้องเลยเอ้อาฝนตกดินโปรยปลาพี่น้องเ,เอ้ยเฮ็ดแหงรถติด เกิดจากเขตอย่างนี้เนาะไปเบิ่งก่อนอขวางทางเลยบ่หน่เนาะอาโต้เป็นยังเป็นยังรถเป็นยังนี่รถตำการบ่โอ้ยขวางทางไปบ่อยเลยเนะาะตาคักปาดหนิเมื่อเวียดได้บ่คอยบาดนี่พี่น้องเลย อาเจ้าขวางทางขึงหนึ่งเลยไปบ่ได้เลยพี่น้องทางกลางสายฝนอาจ้าแต่โดนเราบดีเนาะอ๋อเขาการตักท่าสบายดีพี่น้องบัดสุข,ขสุขคนเด้อบัดสุมองสุบอนตอนนี้เกิดอุบัติเหตุรถ ปิดความเนาะอ่าเนี่ยมองเนินสูงสั้นโอ๋โอเปียกไปแล้วพวงทางไปบ่ได้เลยบาทีอพี่น้องเลยรถลดบรรทุกกับรถลดสิบสองรอบอ๋พี่น้องเลยอ่าก็ไปบ่ได้เลยบาทอ๋อรถตู้ คอลเลนเนอร์รถเวียดนามเนะาะไอ้น้องเวียดนามเฮาร้อ,องชื่อม,มุ่งนาไปเฮือนน้องซ้อนพี่น้องอุ้นก็นได้อ่าในเวลาช่วงเสราร์เก้ามุ่งเสราร์พี่น้องเลยตอนนี้อ่าเฮ็ดให้การสัญจรติดขัดไปบ่ได้รถตามกันพี่น้องเลยโอ้บ่ทา,าก,กันเลยนี่ ปีนท้องปางงางพี่น้องเลยไอเ้เน,นีย้ยคนเนาะบาดเจ็บอยู่บ่รถจังไได,ด้พี่น,อน้องนีน่เนาะอืมโอ้โธ่วยคือรูปโคบ้านแท้นนี่เนาะไอ้หน้อ,หนอ,นองเกมไปโชว์รถรถติดก่อนเออโอ้โตกขอดตกใจว่าเที่้ายางว่าแต่นี่โมเมนต์รถเจ้าที่อ่ารถเปียกป่าวรถกล้วยนี่รถแกกล้วยป่าเน,น,นี่ย โอ้่กัวกักรถเวียดใส่กันบ่มาแบบใดเอยเนาะแซ่งอ๋อยันนี้แล้อันนี้จะไปพี่เนาะอันนี้หอยรลอเนี่ยใช้เจ้าของรถกันจ้ะไปห้องมอได้ตามเบิ่งเนาะ เวียนี่มุมเป็นยังยอะกว่ากันสูงเนาะต่คนล่าแล้วเนาะรถแต่กว้วยหยับเลยพีนองครับเนาะเนาะลดยุกมาเนาะโอ้ตัวนี้เนาะเหียมรนก้องการบอกตีเนี่ยเฮ้ยเลี่ยตัวนี้เนียเฮ้ย ยันเขานีเลยนเนาะกระจกจดออกเลยเนาะเขากากเลยเนาะ,ะคนขับเป็นยังไงเนี่ยคนขับเนะาะปัสสันงะพี่เลยตัวเนี่ย

ต้องยกต้องยกได้นะลูกมนยกยกไปได้เก้าเด็กครดคเปั๊บ โอเจะเรารือปรเลือกจุเรงทหารบอดดี้ปางวิจวัดแช่งปิษกัูไปงรูคนเอท่กหประตูขึนเป็นรถเวียดรถแก้กล้วยเนาะแก่กล้วยที่ว่าทางรถน้องซ้อนที่เคยขึ้นกล้วยอะไรกัน่าเยเนาะแวขึ้นกล้วยแถวบ้านนองซ้อน Ôi, oh, bơm này đâu, mà nhục mày nhau nhào về lên nọ, <laughs> sút lên lên, thằng này cả sút lên lên, thôi, cái Lại lai đấy nè.

มันจะล่อสิบสองบ่ะสิบสองกับสิบหกบ่ะสิบสองสวายดีเนาเขิ่งาแกงกล้วนี่แถวเขตบ้านเจ้าเนี่ยป่ะอะไรรถขั้นนี่้วะทีทีมงานลองส้อนขึ้นเนาะ Tôi cho sao? cho xe Suốt lấy Cái đi sông nhăn này này là gì nó liệu nó xe lạc mà bỏ Nhà phút này, อ๋อพี่น้องเลยคอยแหงเฝ้าไปหาร่างอยู่พี่น้องนอกร่างกำลังจิมานำเนินการอ่าเห็ดต่อไฟเฮื้นน้องซอนพี่น้องเลยแล้วก็ทางร่างอ่า สังเซียงนอกสายจวดจะเบ่งขึ้นควนเพิ่กน,พน,กนก่อน,อนพี่น้องกันนกันแล้วบานพี่น้องไป,ปรไรอ้ทางชันจอติดคัดหง,งาหลายกิโลไปขายผู้คนเนาะเสียเวลาเวลาบาทเลยไปมาหาซูบอได้นอกจากรถซิบสองหล้อขวางทาง เมื่อรถจอดซองเล่นแบบนี้รถยกกซิมารบราอีกนี่ตันทางเลยพี่น้อยเราต้องทอยกลับไปเราแอบชิดสายสชิดขั้วก็ได้โซฮาทานองซ้อนก่อนไปนองสร้างมันมันสร้างทากรน ไปบหรแล้วขวงทางขนาดว่าคำดักัำผูชามีคำสั่ง คนขับรถหกลอนไปห้องมอแล้วไปไหนนะไปโรงพยาบาลแล้ว ิดบ,บาดเหตุลดความ้างชันจรไปบ่ได้ขาจราจรมาแทรกันง่ายเล่ยบรอยข้า,ามกำลังโกลทัพ ยา看看อาอยู่เขตบ้านอดอนเมืองเสปโตรแขลงสวรรค์เกตกรจอห์ตบันดงยนดังฮอดยนดีนะฮะฮอดลอสวรรค์เพียงม่นิดลวนสรรค นสรซางคนมา้สรซางคนมันมาก,มาการถ่าสันเบิงนำสอง,งทีต่ต่ออใบ เ่าสบายดีไปเวียกไม่ได้ละบาทเลยแม่นะนองให้กันได้ไปทางใดเลยอ่าจบติตจัดไปไม่ได้ม่ได้เยออย ฮัลโหลเออ่ามาบ้านซะแล่หรอบ่อ๋อได้โดยฮอดว อตอนนี้นั่งไปบัวได้อยู่บนรถเกิดอุบัติเหตุควงทางอยู่นะก็เลยว่ายญาณอายมาหอดก่อนละกันถ้าอายหอดเพือนบัตรเสียเราโทรหาเพื่อ,อนหนึ่งได้รถวัวรถนี่ขวางทางไปบัวได้อยู่เดินเดินเดินโอเคโอเคขอบใจช่างเพือนน้องซ้อนพี่หน่อยเนาะท่านน,น,นนั้นแกติดฝนยังมาบัวได้อยู่เนาะ เอาเานมะฮอร์ดใช้เปนดำเนินการถ่าน,น,นะจะนอนถ่ากันกืเนี่ยสีเวลาพีนเลย่นข้าสอนเงยวว่ารจักไปเ่ไรหล่จักเนาะ <c oughs> จักไปขังไดยุ ค้น,คนชโชว์ฟงออกมาแล้วบาคนเนาะขนาดกระจกยังออกมานะเนาะเวีนเนาะค้นขคับมันชโชว์ฟงออกมาหมกอ่ะนี่แตกไปเลยเนาะ รถลยิดหน้าน้เลยไปเลยชิมาท้งน้นรถยกท่านบอังสเตดนต้องเคลียร์เคลียร์รถแองเลนตันหมดเลยเออเรถองเลนรถมาจอดสองเลนรถหยกกับชิมาากได้เนาะ

เดสังเสียงโดโอ้ย,ยันยังสาเนนเพระาะว่ารถเกิดอุบัติเหตุอยู่มันควางทางไปบ่ได้อยู่อยู่บ้านอดอนเนี่ยอ่าหนักส่วนตัวขั้นตอนต่อไปนั่นต้องถาาอ่าทแตไมนี่ผมบอกเลยว่าจังใดอ่าข้อมูงจากจักรกอขึ้นมาประมาณจักเมตร เก้าสิบเซนป่ะ,ะประมาณเพียงหนเอื้อน,นะเนาะก้อนก้อนเพียงเอลเน่ะไปจักป่ะอา่าบานี่จากจากจาก,จากเจ้าบนบนเทค้านขึ้นฮอตลังคาี่ยประมาณจังแมทเลยเพราะไม่นิ่วไม่นิ่วนาะจะมหรายขนาดจุดที่ มีขนาดาษาวขนาดสนะัตว์เดี๋ยวภัท้า,ามังมีตัวชองแมตต์อีก อันน่ะมันถ้าว่าโตสองแม่สิบหมีมาจากเนาะลองกบไม่แป้นกบไม่แป้นตัดไม่แป้นใส่นี่เป็นนิ่มเป็นนิ่มใส่อะไรบ้างอ่าแต่ว่ากบคะแนนนั่นหนึ่งนะนั่นงงามแน่เด้อเอาเอาเป็นแป้นเลยก็ได้แล้วกอยหลอกกบเข้าแน่แล้วก็พาและพาเป็นนิ่มเป็นนิ่มมันต้องพาแล้ว เมนิวกับประมาณหาเส้นบ่อฮะคือว่าถาบผพากับเบิ้งเบิงโต้รัจวจังแต่ห้าสิบเปเบิ้งเมนิวกับไห้ก็เ่อนาะเงินหย่างนงงามเลยแต่รเราถาก่อนก็นได้เดียเ๋ยวเอาไปเบิ้งงานเจ้าตัวจริงก่อนเกี่ยวกับมักกิซซาแน่แหละ เขาบ้านยังติดตั้งไว้ก็ได้แต่ก็แมนแมนโบกกระโดดโบกได้กับวงก่อนเดินเดินมาจังหวะถากันเดินเดินโอเคโอเคก่อนไปว่าไรรถควงทางอยู่บ okay ้านอันดอนมั่นติดหลายชั่วโมงและเดินเดินอ่ามีรถหยกมาหยกอยู่มันยังมามว่าไรเดินเดินโอเคประสานงานทางซางไว้่าก่อนพี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องนเลยนอกจากะ่อแม,มาณนี้แหละพี่น,อน,น,น้องเลยนอกจากุณกะเนาะอาคิดถ่ายคลิปเป็นพี่น้องสภาพการการเดินทางสัญจรเน,นา,าเกะนนกา็เป็นการเกิดอุบัติเหตุเนาะเในให้สัญจรติดขัดไปเรียกไปงานซ่าก้วเก้าบาทหนึ่ฟ้าเราได้แห่งซ่าบาทหนึ่พี่น้องเลยเนาะทั้งคุณกัญญาอเยียดทั้งพี่กัญญาอเยตั้งรวกจะเริ่มก็นังมาอ่า รับสากิโลหุแล้วทาเขาหอดบันดงพุดแล้วย่าทอดบัลโดงพิแมลยนี <S <S ่โอเคพี่น้องเลยนะะทจิตภาวพี่น้องไปชมาการจอติกคัดเนาะไปงานบ่อได้บาทเลย ไปเจ้าโอเคพี่น้องออกับเพื่อนเกษตรกรนุญาตจบคลิปลาพิ้น,น้องเพียงชนิดก,ก่อนเนาะพอกันในคลิปหน,น้าเนาะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณความขอบใจเอฟซีบรุษฐานเนาะที่เข้ามาหามาชมเป็นกำลังใจกับสามก๊กสามเคยพี่น้องเดินทางตอนนี้ติดค,คัดอย่างหนักเลยเฮ็ดให้ไปบ่อได้บาทนี้พี่น้องเพื่อหอดจอดบ่เถิงเนะาะฮะรอติดตามกันต่อไปพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอลาก,ก่อนพี่น้องสบายดีกันบัดสโก้สคนเด้อพี่น้องเด้อ